สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีเด็กๆมาที่บ้านนะคะ ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรไว้ต้อนรับเด็กๆดี เราก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าจะต้องทำอาหารเลี้ยงด้วย พอดีมีหมูสับอยู่ในตู้เย็น แผ่นเกี๊ยวก็มี ทำเกี๊ยวทอดไส้หมูสับก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าของทอดเนี่ยเด็กๆก็ชอบอยู่แล้วนะคะ มาค่ะ มาเข้าครัวไปทำเกี๊ยวทอดไส้หมูสับกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับ 100 กรัมนะคะ แล้วก็ กระเทียม 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ รากผักชีครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนนี้เราจะนำไปตำนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็แผ่นเกี๊ยวค่ะ ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทย เอาหมูใส่ชามผสมนะคะ ใส่3เกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราตำเอาไว้นะคะ น้ำตาลค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วิธีห่อเกี๊ยวนะคะ หยิบแผ่นแป้งมา ทาน้ำ ที่ขอบทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็ตักไส้ใส่ตรงกลาง อย่าเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ไส้มันจะไม่สุกค่ะ แล้วก็พับมุมแหลมเข้ามาชนกันนะคะ แล้วก็รีด ขอบ ให้ติดกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่จานที่มีโฟลีปิดไว้นะคะ กันแป้งแห้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นำไปทอด เทน้ำมันใส่ภาชนะสำหรับจะทอดนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนใส่เกี๊ยวลงไปค่ะ พอเหลืองตักขึ้นนะคะ ใส่กระชอนค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วก็เทใส่กระดาษซับมันนะคะ เพื่อซับน้ำมันอีกทีค่ะ ของว่างยามบ่ายนะคะ ทานกับน้ำชากาแฟหรือน้ำหวานก็ได้นะคะ เด็กๆก็ชอบค่ะ เวลาที่มีแขกมาบ้านนะคะ และไม่มีของว่างรับรองแขกลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ง่ายๆค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แถมอร่อยต่างหากค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ